ขนมจีนเป็นชื่อเมนูที่แปลกดีนะครับ คือชื่อก็บอกตรงๆเลยว่าน่าจะเกี่ยวกับจีน แต่พอจะกินทีไร เราก็ราดด้วยน้ำยา แกงไตปลา น้ำเงี้ยว ซึ่งแบบมันคือแกงไทยชัดๆเลยอ่ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตกลงแล้ว เส้นขาวๆจานนี้มันเกี่ยวอะไรกับประเทศจีนจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะนี่คือตัวอย่างชั้นดีเลย ที่ชื่ออาหารมันซ่อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม โอ้โห เอาไว้เยอะมาก มากกว่าแค่ที่เราเห็นบนจานอาหารกลางวันอีกนะคะ เหมือนเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลย
งั้นวันนี้เรามาสวมวิญญาณนักสืบกันหน่อยดีกว่าครับ มาแกะรอยกันว่าตัวตนที่แท้จริงของขนมจีนคืออะไรกันแน่ เริ่มจากปมที่ใหญ่ที่สุดเลย ชื่อนี้มาจากไหน ทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่ได้ยินกันบ่อยที่สุดก็คือ มันไม่ได้มาจากจีน แต่มาจากภาษามอญคำว่า ขนมจีน
ใช่ค่ะ ทฤษฎีนี้แพร่หลายมากที่สุดแล้ว ถ้าเราไปดูในภาษามอญเนี่ยคำว่า ขนอม จะมีความหมายหนึ่งที่แปลว่า เส้นขนมจีน หรือการจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อน
อ๋อครับ
ส่วนคำว่าจินก็แปลตรงตัวเลยว่าทำให้สุก พอเอามารวมกัน ขนอมจินก็เลยหมายถึงเส้นที่ทำให้สุกแล้ว ซึ่งก็คือตัวขนมจีนนั่นเองค่ะ
ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยนะ เหมือนเป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว แถมยังมีเรื่องเล่าน่ารักน่ารักประกอบด้วย ที่ว่าคนไทยไปถามคนมอญว่าทำอะไรอยู่ เขาตอบมาว่า ขนมจีนก๊กแซมเจียกรรม
ใช่ค่ะ ที่แปลว่า ขนมจีนสุกแล้วชวนคนไทยมากินด้วยกัน
คนไทยก็เลยได้ยินเพี้ยนๆมาเป็นขนมจีน เรื่องมันลงล็อกขนาดนี้คงไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้แล้วมั้งครับ
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่เรื่องราวมันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากอาจารย์บำรุงคำเอก ที่ท่านออกมาตั้งข้อสังเกตว่า เดี๋ยวก่อนนะ ขนมจีนอาจจะมีเค้ามาจากประเทศจีนจริง ๆ ก็ได้
อ้าว มีการหักมุมซะแล้ว คือจะบอกว่าทฤษฎีมอญที่ดูจะแข็งแรงมากๆ นี่ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอครับ แล้วเหตุผลฝั่งที่บอกว่ามาจากจีนนี่ เขามีหลักฐานอะไรมาสู้บ้างครับ
มีหลายประเด็นที่น่าขบคิดเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย อาจารย์บำรุงชี้ว่า จริง ๆ แล้วคนมอญส่วนใหญ่มักจะเรียกอาหารชนิดนี้สั้น ๆ ว่าคนออม เฉย
อ๋อ คนออม
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีใครพูดเต็มยศว่าคนนมจีนในชีวิตประจำวัน ประเด็นที่สองคือ ภาษามอญไม่มีวรรณยุกต์ เวลาเขายืมคำไทยว่าขนมไปใช้ มันก็จะออกเสียงว่าคนออมอยู่แล้ว
เข้าใจแล้ว คือคำว่าคนออมอย่างเดียวก็สื่อความหมายได้อยู่แล้วในภาษามอญ
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือนิสัยการพูดของคนมอญที่มักจะตัดคำให้สั้นลง อย่างคำว่ามะนิ ที่แปลว่าคนก็จะพูดแค่นี้
ครับ
ดังนั้นมันจึงมีความเป็นไปได้ในทางกลับกันว่า ภาษาไทยเรานี่แหละ คือต้นทางของคำว่าขนมจีน แล้วคนมอญอาจจะยืมไปใช้ แล้วตัดให้สั้นลงเหลือแค่คนออมก็เป็นได้เหมือนกัน
โห นี่มันการสืบสวนทางภาษาศาสตร์เลยนะ ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นมาเลย และมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ ที่เชื่อมโยงขนมจีนเข้ากับประเทศจีนจริง
มีค่ะ และจุดนี้แหละที่น่าสนใจมาก มีการไปพบอาหารเส้นที่เกาะไหหลำของจีน ที่มีลักษณะคล้ายขนมจีนของเรามาก คือทำจากแป้งข้าวเจ้า เป็นเส้นกลมๆเหมือนกันแป๊ะ
ๆ ครับ
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ วิธีการกินของเขาบางรูปแบบ ก็กินกับกะปิเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวสิครับ การที่กินกับกะปิเหมือนกันนี้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญได้ไหมหรือว่ามันมีนัยยะอะไรมากกว่านั้น
ก็เป็นไปได้ว่าบังเอิญ แต่ก็เป็นไปได้ว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะการกินเส้นแป้งกับเครื่องปรุงรสเค็มจากของหมักดองทะเล มันเป็นรูปแบบวัฒนธรรมอาหารที่พบได้ในกลุ่มคนแถบชายฝั่งทะเล ซึ่งไหหลำก็เป็นเกาะ
อ๋อ
การค้นพบนี้เลยทำให้ทฤษฎีฝั่งจีนดูไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยซะทีเดียว
สรุปแล้วปริศนาเรื่องชื่อนี่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน100%สินะครับ กลายเป็นว่ายิ่งสืบก็ยิ่งซับซ้อน แต่ก็น่าสนุกดี
ใช่เลยค่ะ แต่ไม่ว่าชื่อจะมาจากไหน สิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจก็คือ คนในดินแดนไทยกินขนมจีนกันมานานมากแล้วค่ะ มีหลักฐานย้อนไปได้ถึงสมัยอยุธยาเลยทีเดียว
นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ มีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง
ชัดเจนมากค่ะ อย่างในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่เลี้ยงเจ้าล้านช้าง ก็มีบทเสภาที่บรรยายอาหารไว้ชัดเจนเลยว่า ทั้งน้ำยาปลาคลุกขนมจีนพลัน
โอ้โห แค่คำว่าหนมจีนก็บอกยุคสมัยได้เลยนะ
ยังมีอีกค่ะ ในเอกสารโบราณอย่างคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเป็นบันทึกเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยา มีการระบุชื่อย่านการค้าอย่างถนนย่านขนมจีนและตลาดขนมจีนเอาไว้เลย
โห แสดงว่ามันต้องเป็นของที่ซื้อขายกันอย่างแพร่หลายจนกลายเป็นชื่อย่านได้เลย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่อาหารที่ทำกินกันในบ้านแล้ว แต่เป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมๆเลย
จริงด้วย
และที่ตอกย้ำเข้าไปอีกคือชื่อสถานที่ทางภูมิศาสตร์เลย ที่อยุธยามีทั้งคลองขนมจีนและคลองน้ำยาอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
สันนิษฐานกันว่า คลองหนึ่งเป็นแหล่งทำเส้น ส่วนอีกคลองเป็นแหล่งทำน้ำยา แล้วก็มีวัดขนมจีนอีกด้วย
โห ชัดเจนเลย
ทั้งหมดนี้มันบ่งชี้ว่า พื้นที่แถบนั้นเป็นศูนย์กลางการผลิตและค้าขายขนมจีนมาตั้งแต่โบราณจริง ๆ
พอพูดถึงการทำขนมจีนแล้วผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตว่าเส้นขนมจีนที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมันมี2แบบหลักๆนะครับ คือขนมจีนแป้งหมักกับขนมจีนแป้งสด
ใช่ค่ะ ซึ่งรสสัมผัสมันต่างกันพอสมควรเลย
ต่างกันมากเลย
ขนมจีนแป้งหมักเนี่ยคือวิธีดั้งเดิมแท้ๆเลย ส่วนใหญ่จะนิยมทำกันในภาคอีสาน ตัวเส้นจะไม่ได้ขาวจะลัว แต่จะออกสีคล้ำๆนิดหน่อย เนื้อจะเหนียวนุ่มกว่าแป้งสดอย่างรู้สึกได้ชัดเจน
ครับ แล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ด้วยกระบวนการหมักมันจะมีกลิ่นกับรสเปรี้ยวอ่อนๆติดมาด้วย ซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของมัน
ส่วนขนมจีนแป้งสดก็คือแบบที่เราเห็นกันทั่วไปตามตลาดในปัจจุบันใช่ไหมครับ เส้นสีขาวสวยทำง่ายกว่าเร็วกว่า
แต่ความเหนียวก็จะน้อยกว่า แล้วก็เสียง่ายกว่าด้วย
แต่ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากคือกระบวนการทำขนมจีนแป้งหมักแบบโบราณนี่แหละครับ ในหนังสืออักษรศัพท์พินิจฉัยเขาไล่เรียงขั้นตอนไว้เป็น 10 ขั้นตอนเลยนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก
เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่แช่แป้งแล้วก็เอาไปหมักแป้ง ซึ่งใช้เวลาหลายวันเลย จากนั้นต้องมายีแป้งนวดแป้งแล้วเอาไปต้มแป้ง แค่ฟังถึงตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ แค่ 4-5 ขั้นตอนแรกนี่ก็ใช้เวลาเป็นหลายวันแล้ว และต้องใช้แรงคนเยอะมาก นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมขนมจีนถึงเป็นอาหารสำหรับงานบุญงานเทศกาลจริง ๆ เพราะมันต้องอาศัยการลงแขกมาช่วยกันทำ
จริงด้วยครับ หลังจากต้มแป้งเสร็จยังต้องมีโยงแป้งตำแป้งคลายแป้งแล้วถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนไฮไลท์คือโรยขนมจีน
ค่ะ ลงในน้ำเดือด พอเส้นสุกก็ต้องสาวขนมจีนขึ้นมาล้างในน้ำเย็น
และสุดท้ายคือจับขนมจีนให้เป็นจับๆที่เราเห็นกัน โอ้โห กว่าจะได้กินนี่เรื่องยาวเลยนะ
กระบวนการที่ใช้ทั้งเวลาและแรงงานมหาศาลขนาดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การหาขนมจีนแป้งหมักแท้ๆที่ทำตามกรรมวิธีโบราณจริง ๆ นั้นหาได้ยากขึ้นทุกทีในปัจจุบัน
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นจึงเป็นขนมจีนแป้งสดที่ผลิตในโรงงาน ซึ่งก็สะดวกและตอบโจทย์วิถีชีวิตสมัยใหม่มากกว่า
พอเราเข้าใจแล้วว่าแค่ตัวเส้นเองก็มีเรื่องราวซับซ้อนขนาดนี้ มันยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเส้นขาวๆนี้ เดินทางไปเจอกับวัตถุดิบท้องถิ่นในแต่ละภาค
ใช่เลยค่ะ เหมือนการแต่งตัวให้ขนมจีนในสไตล์ที่ต่างกันไปเลย
เริ่มจากภาคกลางที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยครับ
ภาคกลางนี่ถือเป็นมาตรฐานเลยนะคะ เรียกว่าขนมจีนตรงๆตัว น้ำยาที่เด่นที่สุดก็คือน้ำยากะทิปลาช่อน ที่มีกลิ่นของกระชายเป็นพระเอกเลย ซึ่งการใช้กระชายดับคาวปลานี่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารภาคกลางมาก
แล้วก็จะมีน้ำพริกใช่ไหมครับ ที่รสชาติจะออกหวานๆหน่อย มีถั่วมีกุ้งเป็นแบบชาววัง
ๆ ค่ะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานไก่
ที่ดูเหมือนจะเป็นของใหม่ที่เอามาปรับใช้ แต่ก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าพูดถึงภาคกลางผมนึกถึงเมนูพิเศษอย่างขนมจีนซาวน้ำเลยครับ
อ่า เมนูสำหรับหน้าร้อนโดยเฉพาะเลย
ใช่เลยครับ มีสับปะรด ขิงซอย กุ้งแห้ง กระเทียม ราดด้วยหัวกะทิเคี่ยว กินแล้วมันสดชื่นมาก
เหมือนสลัดบนเส้นขนมจีนเลย
ส่วนเครื่องเคียงของภาคกลางก็จะเรียกรวมๆว่าผักเหมือด ก็จะมีทั้งผักสดอย่างถั่วงอก หัวปลี มีผักลวก แล้วก็อาจจะมีพวกผักชุบแป้งทอดด้วย
พอขยับขึ้นไปทางเหนือ ภาพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ที่นั่นเขาจะไม่ค่อยเรียกขนมจีน แต่จะเรียกว่าขนมเส้นหรือข้าวเส้น
และพระเอกของภาคเหนือก็หนีไม่พ้นน้ำเงี้ยว ซึ่งเป็นแกงที่ไม่มีในภาคอื่นเลย
ใช่ค่ะ เอกลักษณ์คือการใช้มะเขือเทศลูกเล็ก ๆ สร้างรสเปรี้ยว แล้วก็ใส่เลือดหมูก้อน และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วนี่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นมากๆนะครับ มันคือเกสรตัวผู้ของดอกนุ่นที่ตากแห้งแล้ว
พอเอามาใส่ในแกงมันจะให้สัมผัสที่นุ่มๆ ซับน้ำแกงได้ดี ซึ่งมันบอกเล่าเรื่องราวของวัตถุดิบตามป่าเขาของภาคเหนือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แล้ววิธีกินของเขาก็มีเอกลักษณ์มาก ต้องกินคู่กับแคบหมู มีข้าวกั้นจิ้น แล้วก็ผักกาดดอง แต่ที่ผมทึ่งมากคือที่จังหวัดแพร่ เขามีเมนูที่เรียกว่า ขนมจีนน้ำย้อย เคยกินไหมครับ
เคยค่ะ ตอนไปครั้งแรกยังงงเลยนะ มีแค่เส้นขนมจีนสดๆ คลุกมากับน้ำพริกแห้งๆ กับกระเทียมเจียว
ดูเรียบง่ายมากเลยนะ
แต่พอกินเข้าไปคำแรกนี่ รสชาติมันจัดจ้านจนน่าตกใจเลย เป็นความอร่อยแบบมินิมอลมากๆ
ใช่เลยครับ เป็นความเรียบง่ายที่ทรงพลังมาก เอาล่ะ ลงมาที่ภาคอีสานกันต่อ ที่นี่เขาจะเรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้น
หัวใจของข้าวปุ้นอีสานที่ขาดไม่ได้เลยคือปลาร้าค่ะ น้ำยาของเขาที่เรียกว่าน้ำยาป่า คือต้องนัวด้วยกลิ่นปลาร้าเป็นหลัก รสชาติจะเผ็ดร้อนจัดจ้าน ไม่มีความหวานมาตัดเลย
แล้วผักเคียงของอีสานนี่คือสุดยอดแห่งความหลากหลายทางชีวภาพเลยนะ
ใช่ค่ะ มีผักพื้นบ้านเยอะมากที่ภาคอื่นไม่มี ทั้งผักติ้วที่ให้รสเปรี้ยว ผักเขยงที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวยอดกระถิน
ซึ่งทั้งหมดนี้คือผักที่หาได้ตามรั้วบ้านตามทุ่งนา สะท้อนวิถีชีวิตแบบพึ่งพิงธรรมชาติของคนอีสานมากๆ
และแน่นอนว่าการประยุกต์ใช้ข้าวปุ้นที่โด่งดังที่สุดของอีสานก็คือการเอาไปใส่ในส้มตำ
หรือที่เราเรียกว่าตำซั่วนั่นเอง
ใช่ค่ะ การเอาเส้นไปคลุกกับน้ำส้มตำรสจัดจ้านมันเป็นการสร้างสรรค์เมนูใหม่ที่ลงตัวมากๆ
ปิดท้ายทัวร์ของเรากันที่ภาคใต้ครับ ที่นี่เขาจะเรียกสั้นๆว่านมจีน หรือน้องจีน ตามสำเนียงท้องถิ่น ที่น่าสนใจมากคือสำหรับคนใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ขนมจีนคืออาหารเช้ายอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ไปตอนเช้าๆ จะเห็นร้านขนมจีนเต็มไปหมด แล้วน้ำแกงของเขาก็มีให้เลือกเยอะมาก แต่ที่แตกต่างจากภาคอื่นอย่างชัดเจนคือน้ำยากะทิของเขาจะใส่ขมิ้นจนเป็นสีเหลืองสวยเลย แต่จะไม่ใส่กระชายเหมือนภาคกลาง
แล้วก็มีแกงไตปลาที่เผ็ดร้อนจนเหงื่อซึม และที่ผมชอบมากคือแกงปูใบชะพลู แต่ที่เด็ดที่สุดของขนมจีนภาคใต้ในสายตาผม คือเครื่องเคียงครับ ที่เขาเรียกว่าผักเหนาะ
โห อันนั้นคืออลังการงานสร้างที่สุดแล้ว
ใช่ไหมครับ
เหมือนยกแผงผักทั้งตลาดมาไว้บนโต๊ะเลย
จริง ๆ ครับ มีผักเป็นสิบสิบอย่างที่เราไม่เคยเห็นในภาคอื่น ทั้งยอดมันปู ยอดมะม่วงหิมพานต์มีของดอง แล้วก็ยังมีของเด็ดอย่างลูกเนียง สตอ
เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
มันสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ในภาคใต้ได้ดีที่สุดเลย
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าขนมจีนเป็นเหมือนผืนผ้าใบสีขาวจริง ๆ พอไปอยู่ภาคกลางก็ถูกแต่งแต้มด้วยรสชาติของกระชาย
ครับ
ไปอยู่ภาคเหนือก็ห่มคลุมด้วยน้ำเงี้ยว พอไปอีสานก็ชุ่มโชกไปด้วยน้ำปลาร้า และพอลงใต้ก็เจิดจ้าด้วยสีเหลืองของขมิ้น แต่ละภาคได้สร้างสรรค์รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองลงบนเส้นขนมจีนได้อย่างน่ามหัศจรรย์มาก
ทีนี้เราลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยดีไหมครับ เพราะจากการสืบสวนของเราเหมือนว่าขนมจีนจะไม่ได้มีแค่ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ แต่เป็นวัฒนธรรมร่วมของคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน จะเห็นอาหารเส้นที่หน้าตาและกรรมวิธีคล้ายๆ กันนี้อยู่เต็มไปหมดเลย
อย่างที่เวียดนามเขาก็มีเส้นที่เรียกว่าบุ๋น ซึ่งก็คือเส้นขนมจีนแป้งสดของเรานี่แหละ
อ๋อ ในบุญบ่อเหวหรือบุญจ๋า
ใช่ค่ะ ส่วนที่ลาวก็เรียกข้าวปุ้นเหมือนอีสานบ้านเราเลย ที่พม่าก็มีโมนหินกา ซึ่งถือเป็นอาหารประจำชาติเขาเลย
ครับ ลักษณะก็คล้ายๆ ขนมจีนน้ำยาปลา แต่จะใส่หยวกกล้วยซอยลงไปด้วย
แต่ประเทศที่น่าสนใจและมีความเชื่อมโยงกับเราเป็นพิเศษในเรื่องนี้ก็คือกัมพูชาค่ะ เขามีอาหารที่เรียกว่านมบันเจาะค่ะ
นมบันเจาะ ชื่อน่าสนใจมากครับ มีความหมายว่าอะไร และมันเชื่อมโยงกับเรายังไง
ที่มาของชื่อก็มีหลายทฤษฎีค่ะ บางก็ว่านมคือขนม บันอาจจะมาจากภาษาเวียดนามที่แปลว่าแป้ง ส่วนเจาะในภาษาเขมรแปลว่าจับ
อ่า
หรืออีกทางหนึ่งบันเจาะอาจจะแปลว่าป้อนก็ได้ แต่ความเชื่อมโยงที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ มีการวิเคราะห์ว่านมบันเจาะแบบที่ใส่กะทิ น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากสยามหรือประเทศไทยเรานี่แหละ
หมายความว่าวัฒนธรรมการกินของคาวที่ใส่กะทิ อาจจะแพร่ไปจากเราไปที่นั่นหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะโดยพื้นฐานแล้วอาหารเขมรดั้งเดิมจะใช้กะทิกับของหวานเป็นหลัก ไม่ค่อยใช้ในของคาว
ครับ
ดังนั้นน้ำยาของนมบันเจาะจึงมีทั้งแบบดั้งเดิมที่ไม่ใส่กะทิ ซึ่งจะคล้ายๆน้ำยาป่าบ้านเรา กับแบบที่ใส่กะทิ ซึ่งจะใส่กว่าน้ำยาของไทย และที่สำคัญคือเขาจะไม่ใส่พริกแห้งลงไปในเครื่องแกง ถ้าอยากกินเผ็ดต้องมาเติมพริกป่นเอาเองที่หลัง
เป็นการปรับรสชาติให้เข้ากับลิ้นของคนเขมร
แสดงว่ามีการแลกเปลี่ยนและปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างชัดเจนเลย
แต่ผมได้ยินมาว่าเรื่องราวของนมบันเจาะ มันไม่ได้จบแค่ในครัวใช่ไหมครับ
ไม่จบแค่นั้นค่ะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก คือในปี 1962 จู่ๆนมบันเจาะก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองขึ้นมา เมื่อกลุ่มการเมืองฝ่ายค้านในกัมพูชา นัดรวมตัวกันกินนมบันเจาะเพื่อพบปะพูดคุยกัน จนมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านรัฐบาลไปโดยปริยาย
โห จากอาหารเช้าธรรมดาธรรมดากลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปเลย แล้วรัฐบาลก็ทำยังไงครับ
รัฐบาลในขณะนั้นซึ่งนำโดยนายกฮุนเซน ก็ตอบโต้ด้วยวิธีที่เหนือความคาดหมายมากค่ะ คือประกาศจัดแคมเปญระดับชาติ ให้คนทั้งประเทศไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน ออกมากินนมบรรเจาะแห่งความสามัคคีในวันเดียวกัน
โอ้โห
เพื่อสลายภาพลักษณ์การเป็นอาหารของฝ่ายค้าน และดึงมันกลับมาเป็นของคนทั้งชาติ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า อาหารที่เรากินกันทุกวันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านเราได้
ใช่ค่ะ และเหตุการณ์นั้นก็นำไปสู่การที่รัฐบาลกัมพูชาผลักดันการเสนอชื่อ นมมันเจาะให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อยูเนสโกด้วย
เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากเลยครับ การสืบสวนของเราในวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า ขนมจีน แม้ชื่อจะพาเราให้คิดถึงประเทศจีน แต่แท้จริงแล้วมีรากเหง้าที่ผูกพันกับวัฒนธรรมมอญและผู้คนในภูมิภาคอุษาคเนย์อย่างลึกซึ้ง
มันแสดงให้เห็นเลยว่าอาหารเป็นมากกว่าแค่ของกิน แต่มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต คือการเมือง คือเศรษฐกิจ และคือตัวตนของผู้คนในแต่ละพื้นที่
ซึ่งก็ทำให้ผมอดคิดต่อไปไม่ได้เลยนะครับว่า นอกจากขนมจีนแล้ว มันยังมีอาหารอีกกี่อย่างในชีวิตประจำวันของเราที่ชื่อ อาจจะไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของมัน
นั่นสิคะ อย่างลอดช่องสิงคโปร์ที่ไม่ได้มาจากสิงคโปร์
ครับ
แต่มาจากร้านที่ชื่อสิงคโปร์โภชนาแถวเยาวราช หรือขนมโตเกียวที่ก็หาไม่ได้ในโตเกียว
อ๋อจริงด้วย
บางทีการลองตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุด อาจจะเปิดประตูไปสู่เรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงได้เสมอค่ะ
ต่อไป สวัสดีครับ